เจตนาผิดผิดทางหลุดพ้น ยุคของผู้เขียนมาพักชั่วคราวอยู่ภูเจ้าก้อนี้สนุกฟังเทศทั้งภายนอกภายในมากมายนักที่ว่าพักอยู่ชั่วคราวก็หมายความว่าที่สมมติกันว่าวินาทีหนึ่งก็ดีนาทีหนึ่งก็ดีชั่วโมงหนึ่งก็ดีวันหนึ่งคืนหนึ่งก็ดีเดือนหนึ่งก็ดีปีหนึ่งก็ดี 2524 ก็ดีเป็นเวลาน้อยนักไม่หยุดยั้งล่วงไปล่วงไปจะว่าวันเวลาล่วงไปก็ถูกจะว่าชีวาล่วงไปตามสมมติก็ถูกแต่ปรมัตถ์มิใช่สัตว์มิใช่ชีวิตไม่มีใครๆล่วงไปไหนส่วนวันคืนก็ไม่ล่วงไปไหนเอกลัตตินที่วังมีแต่กลางคืนกับกลางวันเท่านั้นพูดกลับไปกลับมาเพื่อมิให้ติดอยู่ในการพูดกลับไปกลับมาทั้งสมมติและปรมัตถ์แต่ก็ตรงกันข้ามสิ่งที่ติดก็คอยแต่จะติดเช่นยางขนุนและยางมะตอยสิ่งที่ไม่ติดก็ไม่ค่อยอยากติดเช่นน้ำค้างบนใบบัวปลายเหล็กแหลมไม่เก็บพันเมล็ดผักกาดไว้นกบินในอากาศก็ไม่มีรอยมีดเฉือนน้ำก็ไม่มีแผล ธรรมะในทางพระพุทธศาสนาเป็นธรรมลุ่มลึกและสูงยิ่งกว่าศาสนาใดๆทั้งสิ้นผูกขาดอยู่ทุกการไม่ได้พูดเข้าข้างตัวพูดเข้าข้างธรรมตามเป็นจริงของธรรมมิได้พูดเข้าข้างตัวตามความสำคัญว่าตัวเป็นเจ้าธรรมยอมยกธงขาวยอมให้ธรรมอยู่เหนือตัวเสมอเสมอไม่ตีตนเสมอธรรมเลยฉะนั้นพระบรมศาสดาจึงยอมเคารพธรรมถือว่าธรรมทรงอยู่ก่อนพระองค์ถ้าธรรมไม่ทรงมีอยู่ก่อนพระองค์แล้วพระองค์ก็ไม่สามารถจะรู้ธรรมได้ศาสนาอื่นๆรู้ได้ปฏิบัติได้เพียงแค่เหตุผลแต่ไม่ใช่ทางเหตุผลไปทางโลกุตตระมีแต่ตามความประสงค์ของกิเลสไปทางวัตถุนิยมเป็นอัตตาธิปไตยเข้าข้างตนเข้าข้างกิเลสอย่างลึกบ้างอย่างโลดโผนสุกเอาเผากินเจอแต่ก้างเต็มโลกฉะนั้นสมณะทั้งสี่จึงไม่มีในศาสนาอื่นๆนอกจากศาสนาพุทธคือโสดาสกทาคาอนาคาอรหันต์แต่พากันบัญญัติเอาแบบเข้าใจผิดบ้างแบบหัวดื้อหัวแข็งสาลัมพะแข่งดีบ้างประมาทบ้าง ในมหาปรินิพพานสูตรพระบรมศาสดาจึงยืนยันตามธรรมาธิปไตยว่าสมณะในที่อื่นนอกจากพุทธศาสนาแล้วไม่มีสมณะทั้งสี่ดังกล่าวนั้นเลยเพราะศาสนาอื่นประพฤติพรตมุ่งลาภอามิตรที่ตนหวังข้อวัดปฏิบัติทั้งปวงจะเด็ดเดี่ยวสักเพียงไรก็ตามเจตนาไม่นอกเหนือไปจากมุ่งลาภภายนอกที่ตนหวังจึงปิดหนทางอันจะออกจากชาติชราพยาธิมรณะไปได้เสียแล้วเพราะผู้ต้นศาสนาทั้งหลายเหล่านั้น ศีลสมาธิปัญญาเป็นไปได้เพียงโลกียวิสัยอย่างสูงก็พรหมโลกเท่านั้นด้วยกำลังฌานโลกีไม่สามารถเป็นธรรมเบื่อหน่ายคลายเมาคลายกำหนัดได้พอได้เป็นนิสัยได้เท่านั้น แม้ผู้ถือศาสนาพุทธแต่เจตนาเป็นเจ้าเรือนมุ่งปัจจัยสี่เป็นเจ้าใหญ่นายโตของเจตนาเป็นเจ้าเป็นจอมอยู่ก็ไม่สามารถจะบรรลุพรหมจรรย์เบื้องต้นได้ในปัจจุบันชาติคือพระโสดาบันได้เลยจะเดินจงกรมภาวนาตลอดคืนตลอดวันอดข้าวอดอาหารจนขุมขนผมหล่นก็ตามไม่ขึ้นถึงโสดาได้ทั้งนี้เพราะเหตุใดเล่าเพราะเหตุมุ่งลาภมุ่งอามิสภายนอกปิดประตูแล้วแต่พอเป็นนิสัยในชาติภพต่อๆไปนั้นได้อยู่ข้อนี้นักปฏิบัติควรโอปนยิโกน้อมเข้ามาในใจตนตรวจดูเจตนาตนให้แยบคายทั้งนั้นเว้นไว้แต่ไม่ต้องการพระอริยะในชาตินี้ชั้นใดชั้นหนึ่งหรือจนถึงที่สุดโดยด่วนเท่านั้นผู้ไม่ต้องการโลกุตระกับผู้นอนใจในสงสารกับผู้หวังอามิสเป็นเจ้าหัวใจก็อันเดียวกันนั่นเอง สติปัญญาเป็นอาจารย์อันหนึ่งอดีตอนาคตย่อมเป็นเมืองขึ้นของปัจจุบันเพราะปัจจุบันเป็นผู้ส่งสายเอามาใช้ให้รู้ความหมายเมื่อปัจจุบันเป็นโลกียวิสัยอดีตอนาคตก็พลอยเป็นโลกียวิสัยไปด้วยแต่อดีตอนาคตไม่มีชื่อมีแต่ชื่อและบัญชีเพราะล่วงไปแล้วเพราะยังไม่มาถึงดีก็ดีไปแล้วชั่วก็ชั่วไปแล้วอนาคตเล่าถ้าจะดีก็ยังไม่มาถึงถ้าจะชั่วก็ยังไม่มาถึงปัจจุบันจิตปัจจุบันธรรมเท่านั้นจะละเว้นได้ในทางที่ไม่ชอบและก็จะปฏิบัติได้ในทางที่ชอบถ้าหากว่าคอยไปบดเอื้องอยู่แต่อดีตอนาคตเท่านั้นก็ลืมโอปนยิโกมาในปัจจุบันจิตใจก็ห่างเหินจากสมาธิและปัญญาผู้กำลังเดินมรรคภาวนายังไม่หลุดไม่พ้นจากความหลงของเจ้าตัวโดยสิ้นเชิงแล้วก็สงสัยลังเลในปฏิปทาของตนจับต้นชนปลายอยู่มั่วสุมเดี๋ยวก็กล่าวตู่ตนว่ากรรมฐานแบบนั้นดีแบบนี้ดีอยู่อย่างนั้นอุบายกรรมฐานวิธีใดๆก็ตามถ้าไม่เคารพรักใคร่ปฏิบัติอาจารย์สติอาจารย์ปัญญาในปัจจุบันแล้วย่อมเป็นไปไม่ได้เลยเว้นไว้แต่ท่านผู้พ้นไปแล้วเพราะปัญญาขององค์ท่านแก่กล้าเหนือความหลงไปแล้วย่อมไม่ติดอยู่ในเงื่อนทั้งสามทั้งอดีตอนาคตทั้งปัจจุบันด้วยเพราะขาดจากอุปาทานในเงื่อนทั้งสามไปแล้วถึงจะเอามาใช้ตามชาวโลกนิยมพูดกันก็ใช้แบบไม่มีพิษเลยนกบินในอากาศวันยังค่ำก็ไม่มีรอยมีดเฉือนน้ำวันยังค่ำก็ไม่มีรอย อดีตอนาคตปัจจุบันเมื่อมีผู้เข้าไปสอดแทรกยึดถือเอาเป็นเจ้าของย่อมเป็นโทษในธรรมสุดท้ายของพระพุทธศาสนาทั้งนั้นเพราะมีวิญญาณปฏิสนธิสัมปยุตกันอยู่มีทั้งเหตุกรรมวิบากสมดุลกันอยู่ในตัวไม่มีอันใดก่อนอันใดหลังผู้ไม่หนักในอานาปานสติพร้อมกับเจตสิกที่นึกคิดและผู้รู้ในขณะเดียวกันแล้วจะเห็นจะรู้ตามเป็นจริงได้ยากและจะไม่ยอมเชื่อได้ง่ายๆในธรรมตอนนี้เพราะเป็นธรรมอันละเอียดมากมายนักจะเห็นจะรู้ได้บ้างแบบมัวมัวเมาเมาก็เพียงแต่รูปประขันธ์อันหยาบหยาบเท่านั้นตายคารูปประขันธ์ที่กำลังพิจารณาอยู่มิได้ส่งลงถึงไตรลักษณ์ให้เห็นแจ้งชัดด้วยสติปัญญาอันชอบแท้อย่างสูงก็ไปเกิดเป็นพรหมที่มีรูปเท่านั้นจะอย่างไรก็ตามถ้าไม่มีญาณอันท่องแท้รู้ปฏิบัติรู้ชัดรู้ชอบในอนัตตาจิตอนัตตาธรรมอนัตตาผู้รู้รู้แล้วในขณะเดียวโดยไม่ได้ส่งสายหาแล้วจะเบื่อจะหน่ายจะคลายจะหลุดจะพ้นจากความหลงโดยสิ้นเชิงย่อมเป็นไปไม่ได้ แต่การพิจารณาเลยครูเลยเถิดไปจนเห็นดิ่งลงไปว่าสูญไปหมดโดยไม่ได้ไว้หน้าไม่มีขอบเขตเกินความเป็นจริงของธรรมแท้แล้วก็ย่อมตกนรกเป็นทิฏฐิมานะขุมดิ่งก็ไม่มีศาสดาใดๆจะสอนได้อีกละเพราะคำว่าปัจจตังย่อมเอามาอ้างได้ทั้งโลกีและโลกุตตระทั้งนั้นคำว่าอากาลิโกก็เหมือนกันอากาลิโกและปัจจตังของพระอรหันต์เป็นธรรมอันไม่มีกิเลสสิงต่ำกว่านั้นลงมาก็อ้างอากาลิโกและปัจจตังตามภูมิของตนได้ทั้งนั้นแม้ผู้เขาถือว่าไม่มีบาปไม่มีบุญไม่มีมรรคผลนิพพานอากาลิโกของเขาเขาก็อ้างได้ว่าไม่มีบาปไม่มีมรรคไม่มีผลอยู่ทุกการตลอดถึงปัจจตังเขาก็อ้างได้ว่าเห็นและรู้เฉพาะตนเองอยู่ว่าไม่มีบาปไม่มีบุญไม่มีมรรคผลนิพพานเลยดังนี้ฉะนั้นการอ้างบาลีจึงเอาเป็นประมาณได้ยากนัก เช่นเขาเอาทองเก๊ไปลวงคนโง่ว่าเป็นทองแท้ก็ได้แต่ไม่อาจลวงผู้ที่รู้จักทองแท้ได้ง่ายๆเลยทำคำสอนของพระพุทธศาสนาแท้มิได้ลวงโลกโลกลวงโลกต่างหากกิเลสลวงกิเลสต่างหากขี้ขโมยลวงขี้ขโมยเวรสนองเวรภัยสนองภัยศีลสนองศีลสมาธิสนองสมาธิปัญญาสนองปัญญานิพพิทาสนองนิพพิทาวิราคะสนองวิราคะวิมุตติสนองวิมุตติวิสุทธิสนองวิสุทธินิพพานสนองนิพพานไม่ต้องสงสัยในการสนองเลยหลับตาเข้าก็สนองมืดปลาลบชั้นสูงชั้นต่ำปะปนกันแกงหม้อใหญ่หรือเล็กผู้ฉลาดย่อมไม่รับคืนทั้งก้างและกระดูกย่อมเลือกรับเอา ผู้น้อมธรรมบูชากิเลสเมื่อวัยชะแลแก่ชรามาเท่าใดใกล้สิ้นลมปราณก็สนุกฟังเทศแห่งกองรูปนามขันธ์วิบากแก่เจ็บตายก็ไม่ลงธรรมาสเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ไม่ลงธรรมาสอนิจจตาทุกขตาอนัตตาก็ไม่ลงธรรมาสอากาลิโกมีอยู่ทุกการเทศอยู่ทุกการอริยสัจธรรมทั้งสี่ก็เทศอยู่ทุกการผู้ฟังตามเป็นจริงปฏิบัติและพิจารณาตามเป็นจริงรู้ตามเป็นจริงพ้นจากความสงสัยตามเป็นจริงไปเป็นชั้นๆก็มีอยู่ทุกการผู้ที่ถึงที่สุดทุกข์โดยชอบก็มีอยู่ทุกการตรงกันข้ามผู้ไม่อยากฟังเทศเสียเลยก็มีอยู่ทุกการผู้ยอมฟังเทศแต่น้อมธรรมลงมาบูชากิเลสของตัวก็มีอยู่ทุกการเช่นน้อมลงมาผูกเอาเลขเอาผาอันเห็นผิดเป็นชอบเข้าข้างกิเลสของตัวก็มีอยู่ทุกการผู้ให้ทานรักษาศีลภาวนาเพื่อโลกีก็มีอยู่ทุกการดอกบัวสี่เหล่าก็มีอยู่ทุกการ อากาลิโกย่นลงมาโดยย่อมีสองโลกียะหนึ่งโลกุตตระหนึ่งปัจจัตตังก็ย่นลงมาเป็นสองมีความหมายอันเดียวกันสวากขาโตภควตาธัมโมก็เหมือนกันธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงพระมหากรุณากล่าวดีแล้วทั้งโลกียะและโลกุตตระกล่าวตามชั้นปฏิปทาของมนุษย์และเทวดามารพรหมผู้ปฏิบัติอันเป็นฝ่ายเหตุฝ่ายผลของผู้ปฏิบัติอันจะได้รับตามเหตุผลเท่าที่ตนสร้างขึ้นในมโนภาพ อรหัตผลกับกรรมเก่า ส่วนอรหัตผลเป็นผลขาดตอนมิได้โยงถึงเหตุเพราะเหนือเหตุไปไกลแล้วจะโยงคืนมาคุกเข้ากับเหตุมิได้เพราะตัดสะพานกับเหตุอยู่ในตัวสิ้นเชิงไปแล้วเหลือวิสัยไม่เป็นฐานะจะโยงคืนมาอาศัยเหตุอรหัตตมรรคและต่ำกว่านั้นลงมายังอาศัยเหตุอยู่แต่เหตุอรหัตตมรรคเป็นเหตุละเอียดที่สุดในพระพุทธศาสนาส่วนผลอันขาดตอนกับเหตุในอรหัตผลเล่าก็เป็นผลอันละเอียดที่สุดในพระพุทธศาสนาไม่เป็นหน้าที่ที่จะมาเดาด้นคาดคะเนให้เป็นธรรมมัจฉากัดช่อตาดำตาแดงใส่กันเลยผลของการปราศจากโลภโกรธหลงโดยสิ้นเชิงนี้เป็นปัจจัตตังและสันทิฏฐิโกสุดท้ายของพระพุทธศาสนา ธรรมดามนุษย์เทวดามารพรหมจิตใจและสติปัญญาอยู่ในระดับโลกก็ยืนยันความเห็นของตนอยู่ในระดับนั้นจะปลารภออกมาหรือไม่ปลารภออกมาก็ไม่เป็นปัญหาแต่พระบรมศาสดามิได้รับรองโดยถ่ายเดียวว่าบุคคลจะบริสุทธิ์ด้วยความรู้และความเห็นแต่ท่านผู้ใดปราศจากโลภโกรธหลงแล้วท่านผู้นั้นแหละเป็นผู้บริสุทธิ์โดยแท้แต่โดยมากมักจะเอาความรู้และความเห็นของตนอันยังมีกิเลสอยู่มาเป็นความบริสุทธิ์โดยสิ้นเชิงบางท่าน ยังมิได้อริยมรรคอริยผลชั้นใดชั้นหนึ่งเลยเถียงเอาก็มีเถียงเอาในทางตรงและทางอ้อมก็มีเพราะอยากได้แต่ยังไม่ได้เลยแต่ก็ขึ้นอยู่กับกรรมและผลของกรรมอีกละกรรมและผลของกรรมเป็นของละเอียดมากนักหนาแท้ๆ แม้พระอรหันต์มีผลกรรมเก่าตามมาก็จริงแต่ปัจจุบันกรรมและอนาคตกรรมไม่มีผลของกรรมเก่าตามมาถึงก็พบแต่เลือนลางคือขันธ์ห้าล้วนๆและก็ไม่มีกิเลสยึดถือเอาเป็นเจ้าของอยู่ในเรือนลางว่างเปล่าคือขันธ์ห้านั้นเพราะเป็นขันธ์ที่ไม่มีเจ้าของหลงเพราะทอดบังสกุลไปแล้วคล้ายกับเอาไฟไปเผาน้ำลายที่เทออกจากกระโถนแล้วเจ้าของน้ำลายย่อมไม่เดือดร้อนและไม่ผูกเวรผูกภัย ผู้ไม่ต้องระวังใจ ผู้เขียนอยู่นี้ล่ะเป็นอย่างไรเล่าตอบว่าเขียนตามกายสังขารวจีสังขารจิตตสังขารจะเอาการเขียนการอ่านมาเป็นเครื่องบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ก็ไม่ได้เพราะความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ต้องอยู่ฟากการเขียนการอ่านย้อนหลังคืนมามิได้ข้ามฟากไปหาอนาคตและอดีตแล้วแต่สารธรรมในปัจจุบันตรวจดูจะตรวจผิดตรวจถูกก็ขึ้นอยู่กับสารธรรมในปัจจุบันเท่านั้นสารอดีตก็ล่วงไปแล้วสารอนาคตก็ยังไม่มาถึงสารปัจจุบันเท่านั้นจึงจะตัดสินได้ถ้าหากว่าสารปัจจุบันไม่ลำเอียงก็ตัดสินพอดีพองามถ้าหากว่าลำเอียงแล้วก็ตัดสินหย่อนบ้างเกินบ้างลำเอียงหมายความว่ากิเลสยังมากอยู่ปรมาณูของกิเลสย่อมดึงดูดไปไม่รู้ตัว ธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นธรรมอันลุ่มลึกละเอียดมากกว่าศาสนาใดๆทั้งสิ้นผู้มีอำนาจวาสนาน้อยอินทรีย์ห้าพละห้ายังอ่อนอยู่ย่อมเป็นไปได้ยากอินทรีย์ห้าพละห้านั้นท่านกล่าวไว้ว่าธรรมอันเป็นกำลังห้าประการให้สมดุลกันคือศรัทธาเชื่อสิ่งที่ควรเชื่อเช่นเชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเชื่อว่าบาปมีบุญมีมรรคผลนิพพานมีเชื่อว่าศีลห้าศีลแปดศีล10ศีลมาในพระปาติโมกข์หรือพุทธบัญญัติและอภิสมาจาระย่อมเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้รักษาและประพฤติได้ย่อมเป็นไปได้ทั้งโลกีและโลกุตละต้องขึ้นอยู่แต่ละลายของบุคคลตามเหตุผลเฉพาะส่วนตัวเป็นลายๆไปแม้ศรัทธาเชื่อสิ่งที่ควรเชื่อก็เหมือนกันเป็นได้ทั้งโลกีและโลกุตละขึ้นอยู่แต่ละลายของบุคคลอีกวิริยะสติสมาธิปัญญาก็เหมือนกันที่เอาศีลมาแทรกเข้านี้เป็นโวหารพิเศษความหมายของพระพุทธศาสนาโดยมากถ้ากล่าวถึงศีลสมาธิปัญญาแล้วจะถือเป็นกฎเกณฑ์เบื้องต้นของพระพุทธศาสนาได้ก็คือศีลสมาธิปัญญาของพระโสดาบันเป็นต้นไป เพราะเป็นศีลสมาธิปัญญาเข้าสู่โลกุตตระก้าวหน้าไปไม่ถอยหลังไม่วนเวียนเหมือนศีลสมาธิปัญญาของโลกียวิสัยเพราะข้ามโคตรโลกียะแล้วไม่สงสัยในปฏิปทาทางดำเนินของตน มีปัญหาว่าพระอรหันต์เราจัดเป็นศีลสมาธิปัญญาได้หรือไม่ตอบแบบติดไม่คาว่าจัดเป็นมหาวิมุตติศีลมหาวิมุตติสมาธิมหาวิมุตติปัญญาแต่มิได้เลียงแบบกลมกลืนกันอยู่ในขณะเดียวทุกอิริยาบถของจิตใจมิได้รักษาลำบากเหมือนผู้คุมนักโทษเพราะเจอของที่ไม่มีโทษเจือเลยแม้แต่นิดเดียวผู้เตรียมระวังอยู่กับผู้มีโทษอยู่ก็มีความหมายอันเดียวกันผู้มีใจที่ไม่มีโทษแล้วจะระวังใจทำไมแต่เมื่อยังไม่ถึงพระอรหันต์ก็ต้องระวังใจอยู่ถ้าไม่ระวังมันก็ผิดจริงๆไม่น้อยก็มาก ตาหูจมูก ลิ้นกายรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะไม่สำคัญเท่าใดนักเพราะเป็นหน้าที่ส่งเมเข้ามาสู่เมืองใจใจผู้ตรวจเมเป็นตัวสำคัญเมื่อรับทราบแล้วใจโอนเอียงไปทางไหนเล่าใจต้องตรวจดูใจทั้งเหตุผลโดยเฉพาะใจให้แยบคายใจอย่าตื่นว่าเป็นเมใหม่ก็แล้วกันคือเมเก่าเรื่องเก่าที่เคยส่งเข้ามาประจำเป็นนิจวัตรนั่นเองถ้าใจต่ำรับเมแล้วก็รักบ้างชังบ้างเฉยบ้างคำว่าเฉยแปลว่าเมที่ไม่น่ารักเมที่ไม่น่าชังใจชั้นสูงก็เป็นแต่สักว่ารู้เป็นแต่สักว่าเห็นรู้ในที่นี้หมายความว่ารู้ด้วยปัญญาเห็นในที่นี้หมายความว่าเห็นด้วยปัญญาส่วนใจชั้นกลางสติปัญญาชั้นกลางก็สารพัดจะน้อมลงสู่ตามสติปัญญาของตนตามอิสระเท่าที่เห็นสมควรเพราะนานาจิตตังนานาธัมมัง ท่านผู้ไม่ติดอยู่ในจิตไม่ติดอยู่ในธรรมไม่ติดอยู่ในผู้รู้นั้นคือพระอรหันต์เพราะรู้เท่าจิตรู้เท่าธรรมรู้เท่าผู้รู้โดยแท้จริงแล้วจิตก็ดีธรรมก็ดีผู้รู้ก็ดีจึงไม่มีพิษไม่เป็นปัจจัยส่งต่ออะไรอะไรให้เป็นไปในอนันตละเหตุอนันตละผลอันเป็นสหชาติให้วนเวียนในสังสารวัฏอวิชชาตัวโง่โง่หลงหลงถูกทำลายไปด้วยมรรคปัญญาญาณอันท่องแท้เป็นมหาสัมมาวิมุตติเป็นมหาสัมมาญาณสามัคคีกลมเกลียวดึงดูดกันทันเวลาในขณะเดียวโดยไม่ได้สงสัยลองเรียกหาชนะสงครามโลกหลงด้านภายในที่เคยดองขันธสันดานมาไม่มีประตูไม่มีเวลาจะขบฏคืนได้ เรียกว่าชนะสงครามอวิชชาก็ได้ไม่ผิดสังขารวิญญาณนามรูปอายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปาทานภพชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสไม่ต้องกล่าวพรรณนาเลียงแบบไปก็ได้ไม่ต้องสาวไปไม่ต้องสาวกลับเป็นอนุโลมเป็นปฏิโลมก็ได้เพราะตัดในระหว่างไหนๆขาดแล้วใช้ได้ทั้งนั้นแหละเพราะเหตุว่าเป็นเชือกเส้นเดียวกันเป็นบ่วงอันเดียวกันเป็นลูกโซ่อันเดียวกันที่เกี่ยวข้องติดโยงกันเป็นวงกลมตัดขาดที่ไหนใช้ได้ทั้งนั้นแก้ได้ทั้งนั้นหลุดไปได้ทั้งนั้นพ้นไปได้ทั้งนั้นไม่สงสัย ยินดีในปัจจุบันคือปฏิบัติถูกทาง บางท่านกล่าวว่าข้าพเจ้าเบื่อชอบแล้วหน่ายชอบแล้วพ้นชอบแล้วในเรื่องอดีตอนาคตนี้แต่ทุกวันนี้อาศัยอยู่แต่ในปัจจุบันเท่านั้นดังนี้ก็มีแต่ข้าพเจ้าผู้เขียนเข้าใจว่าผู้ยินดีในปัจจุบันแปลว่าเป็นผู้ปฏิบัติถูกทางเดินมรรคภาวนาถูกทางแต่ยังมิได้หลุดพ้นถึงขั้นอรหันต์เป็นเพียงเดินมรรคใดมรรคหนึ่งอยู่เท่านั้นและได้รับผลใดผลหนึ่งอยู่ในตัวเท่านั้นยังมิใช่อรหัตผลเป็นเพียงได้ดื่มปิติความอิ่มใจที่พอใจในสมถะและวิปัสสนาในปัจจุบันแล้วหลงยึดถือเอาปัจจุบันเป็นพระนิพพานปัจจุบันมิได้เป็นพระนิพพานเป็นเพียงทางเดินเข้าสู่พระนิพพานเท่านั้นเองด้วยอำนาจมรรคสามัคคีมรรคสามัคคีกับศีลสมาธิปัญญารวมพลกันในขณะเดียวกันไม่มีอันใดก่อนไม่มีอันใดหลังในชั้นติดอยู่ในปัจจุบันจิตปัจจุบันธรรมนี้มิใช่เดินทางถึงปลายทางแล้วเป็นเพียงใช้คำว่าเดินถูกทางเฉยๆ ท่านพูดถึงอรหัตผลแล้วมิได้ติดข้องอยู่ในอดีตอนาคตหรือปัจจุบันหรือศูนย์ศูนย์สันสารหรือไม่ศูนย์ไม่สารหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นถ้าหากว่าติดอยู่เงื่อนใดเงื่อนหนึ่งแห่งปัจจุบันแล้ววิญญาณปฏิสนธิก็มีเกิดมีตายอยู่ในปัจจุบันจิตปัจจุบันธรรมนั่นเองความทะเยอทะยานในปัจจุบันจิตปัจจุบันธรรมเป็นสมุทัยและตัณหาอันละเอียดมากเมื่อเป็นตัณหาอันละเอียดก็เป็นอุปาทานภพชาติชรามรณะอันละเอียดอยู่ในตัวด้วยไม่ต้องจำกล่าวไปใหญ่ก็ได้ เหตุไฉนจึงติดอยู่ในปัจจุบันจนลืมตัวจนสำคัญตนว่าตนพ้นไปแล้วโดยสิ้นเชิงเพราะเหตุว่าสำคัญตนเป็นปัจจุบันและสำคัญปัจจุบันว่าเป็นตนในสองแง่นี้แล้วก็แตกแยกออกไปอีกเป็นอีกสองแง่รวมเป็นสี่คือสำคัญว่าผู้อื่นเป็นปัจจุบันสำคัญว่าปัจจุบันเป็นผู้อื่นเมื่อสำคัญว่าตนมีอยู่ในปัจจุบันสำคัญว่าปัจจุบันมีอยู่ในตนแล้วจะไม่หลงไปยึดถืออดีตอนาคตว่าเป็นตัวตนเราเขาสัตว์บุคคลนั้นเป็นไม่มีเลยเป็นเพียงสติปัญญาไม่กล้าแล้วก็เข้าใจผิดคิดตัวขึ้นว่า ละได้แล้วเรื่องอดีตอนาคตความสำคัญตัวย่อมเป็นรากเหง้าของกิเลสอยู่โดยตรงๆแล้วจะปฏิเสธไปไหนก็ไปไม่รอดเลยอดีตอนาคตปัจจุบันก็คล้ายๆกับปลาตัวเดียวแต่หัวและหางไม่กินเพราะไม่อร่อยแต่เป็นยาเสพติดมากินพุงของมันที่ตรงกลางตัวแล้วจะยืนยันว่าเราไม่กินปลาตัวนั้นดอกดังนี้ก็ไม่พ้นตกอยู่แบบฉลาดแต่แกมโกงซึ่งหน้าท่านผู้ทรงคุณปัญญาคมคายชำแรกกิเลสย่อมรู้ได้ไม่ต้องดำดินบินบนเหมือนนกและปลาไหลก็รู้ได้ไม่ค่อยผิด ปัญญาย่อมเป็นนายหน้าของธรรมทุกประเภททั้งที่เป็นโลกียะและโลกุตตระทางโลกีหยาบๆที่เป็นนายหมวดนายพรรคนายพวกนายพันนายพลต้องเอาผู้ฉลาดเป็นหัวหน้าทางพุทธศาสนาว่าบัณฑิตบัณฑิตาปรินายกาบัณฑิตเท่านั้นจึงควรเป็นหัวหน้าของกายวาจาคือใจที่ประกอบด้วยปัญญานัตถิพาลาปรินายกาคนพาลมิใช่ควรเป็นหัวหน้าใจที่เป็นพาลไม่ควรเป็นหัวหน้าของกายวาจานี้น้อมเข้ามาในฝ่ายปฏิบัติทางธรรมปรมัตถ์เพื่อให้รู้ชัดปฏิบัติสะดวกเป็นโอปนยิโกไม่ส่งสายหนีหลักเดิม การนึกคิดทั้งปวงออกไปจากคอกใจต้องกลับเข้าคอกใจใครเป็นเจ้าของใจใจที่มีกิเลสย่อมยึดถือเอาใจเป็นตนตนเป็นใจใจที่ไม่มีกิเลสสิงจะบัญญัติและไม่บัญญัติก็มิได้ติดอยู่ในเงื่อนใดๆทั้งสิ้นนี่คือธรรมในพระพุทธศาสนาลึกซึ้งเพียงใดเล่าโลกาเอ๋ยเหตุนั้นพระบรมศาสดาตรัสรู้ใหม่ๆจึงใช้กิริยาว่าละอาจะสั่งสอนโลกและเป็นธรรมเนียมของพระพุทธเจ้าทั้งหลายต้องใช้กิริยาอย่างนั้นก่อนจึงเป็นเหตุให้พรหมได้อาราธนาตามธรรมเนียม ธรรมเนียมกับธรรมวินัย ธรรมเนียมอ่านว่าธรรมเนียมธรรมเนียมนี้ว่าโดยย่อแบ่งออกเป็นสองเป็นโลกียะธรรมเนียมเป็นโลกุตตรธรรมเนียมสัมมาสัมพุทธธรรมเนียมปัจเจกพุทธธรรมเนียมสาวกธรรมเนียมสาวิกาธรรมเนียมโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลธรรมเนียมสกทาคามีมรรคสกทาคามีผลธรรมเนียมอนาคามีมรรคอนาคามีผลธรรมเนียมอรหัตตมรรคอรหัตตผลธรรมเนียมจะธรรมเนียมใดๆก็มีธรรมวินัยเป็นประมาณขอบเขตไม่เลยเถิดเพราะอยู่ระดับธรรมวินัยเป็นชั้นๆของภูมินั้นๆไม่ได้เอากิเลสเป็นนายหน้านายกของธรรมเนียมเพราะเข้าสู่โลกุตตรธรรมเนียมแล้ว โลกียธรรมเนียมนั้นเอาเป็นประมาณไม่ได้หมู่มากลากไปทางธรรมเนียมผิดก็มีหมู่มากลากไปทางธรรมเนียมถูกก็มีหมู่น้อยลากไปทางธรรมเนียมถูกก็มีหมู่น้อยลากไปทางธรรมเนียมผิดก็มีเพราะทางโลกียวิสัยเลือกเป็นธรรมวินัยมาเป็นอาจารย์ยังไม่สันทัดยังบกพร่องทางเหตุผลอยู่บางทีเหตุชั่วแท้ๆบัญญัติเอาดื้อๆว่าเหตุดีก็มีเช่นเหตุแห่งอบายมุขทุกประเภท เป็นต้นเป็นเหตุแห่งชิบหายตรงๆไม่มีศาลอุทธรณ์เลยในทางธรรมวินัยแล้วบัญญัติเอาดื้อๆว่าเป็นทางเจริญแห่งโภคทรัพย์ก็ไม่ผิดแปลกจากบัญญัติว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัวแล้วเอื้อมมือเข้าไปจับมือก็ขาดแล้วก็ไม่รู้ตัวเลยว่ามือขาดเพราะเข้าใจผิดว่ากงจักรเป็นดอกบัวโลกียวิสัยย่อมเป็นกันอยู่อย่างนี้เป็นส่วนมากฉะนั้นพระบรมศาสดาจึงลงทุนลงแรงสร้างบารมีมาในสงสารอเนกปริยายเพื่อขนลือเอาสัตว์ออกจากความเข้าใจผิดที่เห็นผิดเป็นชอบเพื่อให้เห็นชอบเป็นชอบตรงกับเหตุตรงกับผลด้วยทรงพระเมตตาอันหาประมาณมิได้ด้วยทรงพระมหากรุณาดังสาครอันหาประมาณมิได้เลยถึงกระนั้นก็ลื้อได้ขนได้เท่าเขาโคเท่านั้นส่วนขนโคนั้นลื้อไม่ได้มอบไว้ให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตต่อไปตามกรรมและผลของกรรมของสัตว์โลกแต่ละลายเป็นยุคยุคและสมัย ทำดีทำชั่วไม่ล้าสมัย เขียนทั้งต่ำทั้งสูงทั้งลึกทั้งตื้นปะปนกันไปเมื่อมีเวลาชีวาทรงอยู่ก็เขียนซะซ้ำๆซากตามภาษาของผู้รู้งูงูปลาปลาล้าสมัยแต่ก็ไม่มีท่านผู้ใดล้าสมัยเลยในโลกนี้ถ้าทำดีก็ไม่ล้าสมัยในทางดีถ้าทำชั่วก็ไม่ล้าสมัยในทางชั่วถ้าพ้นจากกิเลสโดยสิ้นเชิงแล้วก็ไม่ล้าสมัยจากพระอรหันต์ไม่ล้าสมัยทั้งเข้าสู่อนุปาทิเสสนิพพานด้วยการไม่ล้าสมัยก็ไปจบกันในที่นั้นต่ำกว่านั้นลงมาการไม่ล้าสมัยนั้นขึ้นอยู่กับเหตุผลทางดีและทางชั่วที่สร้างขึ้น หันย้อนคืนมาปรารภเจตนาของผู้ปฏิบัติพระพุทธศาสนาย่นลงมามีสองเจตนาคือเจตนาโลกียะหนึ่งเจตนาโลกุตระหนึ่งเจตนาดีความประสงค์ดีความต้องการดีความหมายดีความอธิษฐานดีความหวังดีก็มีความหมายแห่งใจความและรสชาติอันเดียวกันจะผิดกันบ้างก็แต่ต้องการช้าหรือเร็วเท่านั้นแหละ เจตนาโลกุตระก็แยกออกไปหลายประเภทประเภทที่หนึ่งเจตนาพุทธภูมิออกปากบ้างไม่ออกปากบ้างได้รับลัทธพยากรณ์บ้างยังไม่ได้รับบ้างตามเหตุผลที่ได้สร้างมาน้อยและมากในปุเรชาติเป็นสัทธาธิกะบ้างปัญญาธิกะบ้างวิริยาธิกะบ้างตามเจตนาที่ชอบของตน พุทธภูมิจำพวกที่ได้รับลัทธพยากรณ์แล้วจึงเป็นการแน่นอนได้ไม่มีเจตนาเปลี่ยนแปลงไปทางอื่นต่ำกว่านั้นลงมาในพวกปรารถนาพุทธภูมินี้สามารถเปลี่ยนแปลงเจตนาของตนไปทางอื่นได้เช่นเจตนาเปลี่ยนแปลงลงมาเป็นปัจเจกภูมิหรือสาวกภูมิก็อาจเป็นได้ไม่แน่นอนได้เลยบางจำพวกเมื่ออุปสมบทแล้วออกปฏิบัติเบื้องต้นก็เจตนาว่าจะปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์ในปัจจุบันชาตินี้แต่เมื่อปฏิบัติไป ปฏิบัติไปก็คลายออกเพราะเห็นว่าคงไปไม่รอดแล้วพลิกใจใหม่ว่าจะปรารถนาพุทธภูมิดังนี้ก็มีแล้วลาสิกขามาสู่ฆราวาสก็มีและไม่ลายังเป็นเพศบรรพชิตอยู่จำพวกนี้ข้าพเจ้ายังไม่เข้าใจดีพิจารณายากขอฝากไว้ให้ท่านผู้รู้ทั้งหลายอธิบายให้ฟังแล